นี้ซ่อมแซมเท้าซีกด้านขวา นี่คือด้านขวาเนาะลุงเนาะตอนนี้ที่ยืนอยู่เต็มตีนเดี๋ยวจะให้ลุงนั่งยองๆอาขายนะครับ อาขาฮิตอาขากว้างๆขากว้าง นั่งยองๆนั่งข้างนี้ข้างซ้ายนั่งให้เต็มตีนนั่งให้เต็มตีน
ไม่รู้
ข้างซ้ายเต็มตีนนะครับข้างซ้ายเต็มตีนละ ข้างซ้ายเต็มตีนตีนพื้นถึงพื้น ข้างนี้เริ่มซ่อมเริ่มซ่อม เริ่มซ่อม ความห่าง เท้า3 ข้อนิ้วนะครับวันนี้3 ข้อนิ้ว3 ข้อนิ้วอ้าวลุงยืน เราลองลุงเดินนาทีสาวว่าข้อตีนข้างขวานะพะเนี่ยมั่ง ฮ่าฮ่าฮ่าตีนข้างขวาไปดีเท่าไหร่ข้างซ้ายยาวเลยลุงนานนาน นาน หลับลังมาหลับลังมา หลับลังมาพอซ่อมข้างขวา ข้างซ้ายทำท่าขี้เกียจละ นานนานทกต้องแล้ว นาน นานนาน นะครับดูอีกทีหนึ่งนะครับ จากวันที่บวมเป่งมาครับ บวมเป่งมาวันนี้เท้า เห็นเส้นเอ็นแล้วครับนี่ข้างที่เป็นอัมพฤกษ์ อันนี้ข้างที่ดีแต่ว่าข้อเท้าเนี่ย50 ปีแล้ว ที่ติดอยู่ก็สะเดาะให้มันดีขึ้นเดี๋ยวเลือดลมวิ่งไหลก็จะเหี่ยวเองนะครับ